โอเคมากับสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่อย่าง Wisp นะครับใน skin ของเอ่อ Snow Festival เดี๋ยวโหมาถึงก็เป้าหมายชัดเจนเลยนะวีล่าสักหน่อยไหมล่ะเออสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเดี๋ยวไม่มี ulti เราก็ไม่กลัวหรอกตอนแรกๆอ่ะ เออ stun ไปดิเออยิงสวย ดีว่าเรา stun โดนพอดีนะครับหมั่นไส้เอ็กทีอยู่ดีก็มา stun ไม่ให้ซุ่มให้เสียงกันเลย ยิงต่อจ้า เดี๋ยวมังกรเล็กก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ในเลนของมังกร มังกรเล็กใช่เลน dark นะเราสลับกันแล้วเดี๋ยวนี้ carry มายืนอยู่ตรงนี้นะ เออก็ขออภัยด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่ห่างหายไปนะครับตั้งแต่ลงคลิปของ Harley Quinn พอดีแบบว่า ต้องไปถ่ายงานตรงนี้ต่างจังหวัดมานะครับก็เป็นแคมป์ที่อยู่ใกล้ๆกับ ตรงแบบไม่ไกลจากจังหวัดเท่าไหร่นะครับผมพอดีแบบว่าทำคอนเทนต์ถ่ายนอกสถานที่สักหน่อยช่วงนี้แบบว่าก็โควิดก็ดีขึ้นแล้วเนาะก็สามารถ เดินทางไปไหนมาไหนได้แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับตอนนี้แถวบ้านผมก็ ลดลงไปเยอะแล้วแหละไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยเสี่ยงแล้วด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยใครที่จะเดินทางตรงนี้ก็รีบๆนะครับก่อนที่ตัวไอ โอไมครอนกำลังจะแพร่กระจายนะครับ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวจริงๆไอโอไมครอนก็ยังไม่ได้ มีเขาเรียกว่า อันตรายอะไรขนาดนั้นนะเอ้ยไอริไอริเมื่อกี้ท้าทายว่ะสวย แม่ทำเป็นมายืนนิ่งโถโดน stun ทีแม่งยิงล่วงไปเลย โอเคแล้วได้ dark ด้วยนะครับผม พอตอนนี้ถ้าใครอยากจะมีแผนเที่ยวนะครับไปทะเลไป ดูทะเลหมอกอะไรอย่างนี้ก็รีบๆไปนะครับผมจะสิ้นปีแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ก่อนแล้วกันครับในๆมาอยู่ใน skin ของ Wisp นะครับกับ Snow Festival ใน World Pass ที่ ยี่สิบ นะผมเพิ่งได้มาแล้วก็ World Pass ที่ ยี่สิบ ว่ะ เออใช่ไหม ยี่สิบไหมวะเออถ้ายี่สิบแล้วก็จะมีถ้าเราได้ถึงประมาณยี่สิบห้าเราจะได้เป็นตัว skin ตกแต่งของ Wisp ด้วยนะ นี่ก็สวยเลย อารัมมายืนกับผมนะครับเขาไม่ได้ไปช่วยแวนแต่จริงๆก็ไปช่วยแวนก็ได้นะ แต่นี้ carry เขาน่าจะปล่อยให้เดินอยู่คนเดียวแล้วแหละไม่ได้แบบว่า ต้อง ต้องดูอะไรขนาดนั้นนะว่าไปช่วยดันเกมไปช่วยแบบเอาพวก buff ดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับมันยังมันเล่นในโหมดธรรมดาไม่ได้ซีเรียสมาก ถ้าคลิปนี้ลงนะครับ ก็เมื่อวานก็มีการแข่งของ ไอ เอ เอ ไอ ซี นะครับของ rov ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ เก้า กับ สิบ แล้วเนาะ ใกล้จะใกล้ใกล้จะอะไรนะอาทิตย์หน้าจะเป็น semi-final แล้ว เฮ้ยฮาร์ลีควีนฮาร์ลีควีนฮาร์ลีควีนสวย โอ้โห มันเขามาเวทป่าแล้วครับ แต่ว่าเราสามารถจัดการได้หมดเลย ก็หลังจากนี้ skin ใหม่ๆก็จะ ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ก็จะมีของไบค์แล้วล่าสุดของฮาร์ลีควีนแล้วก็นี่ช่วงนี้มีกิจกรรม จะแจก skin ก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็ใครติดเก็บตังอะไรก็เอาไปซื้อซื้อได้นะครับผม เออแล้วผมเพิ่งเห็นข่าวนี้ไปของช่องใจร้าวที่แบบว่ามีการแฮก เกมด้วยนะครับ เออว่ามันแฮกได้จริงว่ะจริงๆ แต่ก็ระวังหน่อยนะครับ เวลาเล่น ไอ ดี อะไรจำรหัสตัวเองให้ได้แล้วก็ล็อกรหัสหลายๆชั้นหน่อยนะ ส่วนคนที่ทำนี่ก็ไม่น่ารักเลยนะครับ คุณ คุณไป เรียนรหัสเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ บางทีก็ ถ้าโดนฟ้องอะไรขึ้นมา ไม่รอดนะครับ แต่ก็ถ้าคิดจะทำแล้วครับ ก็รับผลที่ตัวเองจะทำด้วยนะ ก็ถือว่า คุณได้ทำไปแล้วสำหรับการที่เอา ไอ ดี คนอื่นไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวเปิด นี่เราเหมือนสลับกับไอตัวฟอร์เรนนะ อยู่ดีฟอร์เรนมันขึ้นไปข้างบนนะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนแรกเห็นมันอยู่เลนล่าง อาจจะเพราะว่าสลับกับตัวของ ที่แบบข้างล่างมีแก๊กกับคาฟินี่ไง เออเราเลยสลับกันนะ ผมว่าผมได้ป้อมดีว่ะเออเดี๋ยวนี้มันถ่ายป้อมเร็วนะ นี่ขนาดไม่มี creep ใหญ่ทีทำไมของผมคนเดียวได้เลยวะ carry เอง เอเอาความเร็วโจมตีมานะครับ อ๋อลืมบอกเซตของก็จะประมาณนี้นะครับผมเพิ่งมาบอกตอนจะกลางเกมอีกแล้วทุกทีเลยสิ นี่จะเป็นแบบว่า รูนของ คริเลยนะครับผมเป็นอัตราคริแล้วก็คริเพิ่มความเร็ว blah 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 แล้วก็เซตของก็ประมาณนี้ดาบคริแล้วก็มีธนูดูดเลือดได้แล้วก็เจาะเกราะด้วยนะครับ พลังแฝงผมเอาเป็นพลังแฝงรวยมานะครับสำหรับตัววิป carry จะได้เกิดเร็วหน่อยถ้าคิดอะไรไม่ออกก็พลังแฝงรวยมาได้นะ โอเคไปเอา dark ต่อนะครับผมพยายามเดินเก็บ object แล้วก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไรดันป้อม ยิ่งถ้าเราดันป้อมได้เร็วเราก็จะยิ่งได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่นะครับ ดันไปเลยเราได้ buff dark มาแล้วด้วยการดันป้อมก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับ ยิงไปยิงยิงยิง ช่วงนี้ปีใหม่ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะทำ challenge อันนั้นถึงหรือเปล่า ตอนแรกกะว่าจะไม่เล่นแต่คิดไปคิดมาสักหน่อยก็ได้ ผมอยากจะให้ถึงสักห้าสิบดาว แต่พูดอย่างนั้นก็อีกยาวไกลเลย เอาไว้ใกล้ๆสัก ถ้ายังไม่ re-season นะเดี๋ยวผมจะลองทำแบบอีกสักสิบดาวสุดท้ายอย่างเงี้ยทำเหมือนกับที่เขาทำกันนั่นก็คือ ให้ดูประวัติว่าเออกว่าเราจะถึงแล้วเราต้องหมดไปกี่ตาอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวนะผมลึกไปหรือเปล่าวะแต่ก็สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่ซัมเมอร์ไรล่ะสตันไปหุยรอดมาเฉยเลยวะ แถมได้มาด้วยตัวหนึ่ง ผมได้ของวิลล่ามานะครับแต่ต้องถอยก่อนละ เมื่อกี้สวยเดี๋ยวว่าแก๊กเราโดนจับอยู่นะครับผม ถ้าเมื่อกี้โดนดูดก็เหมารวมเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าสิบดาวสุดท้ายค่อยทำ challenge แบบ เล่นดูนะครับว่าจะได้มันกี่ตานะถึงกว่าจะได้ ในการที่ขึ้นห้าสิบดาวนะไม่รู้แล้วเล่นถึงหรือเปล่า แบบ solo rank มันค่อนข้างยากอยู่นะครับแบบว่ากว่าจะเล่นให้ถึงเนี่ย เรื่องของการ stream ก็อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้ามีโอกาสถ้าอันนี้คือผมอยู่ที่หอถ้าแบบกลับบ้านเมื่อไหร่ผมก็อาจจะไป stream นะ เออถ้ากลับบ้านแล้วเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้แบบอะไรๆยังไม่พร้อมนะอัดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับอยากเล่นตัวอะไรก็บอกมาได้นะครับอยากได้รู้เซตของอะไรก็บอกกันได้เหมือนเดิมนะครับส่วน ตัวละคร ใน TikTok ก็เดี๋ยวน่าจะเอาคลิปนี้ก็น่าจะไปลงได้เลยเดี๋ยวตามได้เมาห้าสวยครับผม เฮ้ยเก๋ว่ะทีมเราแม่งไว้ใจได้ โอเคเดี๋ยวรอคลิปเข้ายิงเลยครับยิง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 สวย ป้อมกลางน่าจะได้ครับแล้วก็ โอเคป้อมกลางน่าจะได้แต่ว่าน่าจะจบ จบน่าจะยังไม่จบกันหรอมั้งดูทรงแล้ว น่าจะแบบดันให้ครบทุกทางก่อนแล้วก่อนจะจบ มันเล่นธรรมดามันไม่ต้องอะไรมากด้วย พอยิ่งธรรมดาแล้วเจอทีมดีก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบเหมือนไปแกล้งเขาเลย <laughs> เล่นแบบสามทางอะไรด้วย เอาไงดีจ้ามังกรไหมมังกรก็ได้มา สักหน่อยจะมาหาความผมว่าเดี๋ยวผมต้องถอยมาก่อน สวยครับ พอมี carry สองตัวมันก็จะดันพวกมังกรพวก dark เร็วๆหน่อยนะ damage มันพอ ขอ buff ฟ้าหน่อยแล้วกันนะครับก็เมื่อกี้ไอ้แวนเราเอา buff ฟ้าจากฝั่งเขาไปแล้วเราขอด้วย เราจะได้รี cooldown เร็วขึ้นหน่อยนะ dark น่าจะได้ไหมคนเดียว แต่จริงทิ้งเวลาไปก่อนก็ได้ครับก่อนจะมาเอา dark นะจะได้แบบว่า เอาลดสถานะของมังกรด้วยที่แบบว่ามันจะ ลด damage ลงเวลาตีพวก dark พวกมังกรได้สักตัว ได้ไหม อืม ตอนนี้เราหาเรื่องดันอยู่ครับ เทแวนมาแล้ว สักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวปลายปีจะลองไปใช้บริการนวดที่หนึ่งอยู่นะครับนวดจัดกระดูกยังไม่เคยได้ใช้บริการสักทีไหนๆก็โควิดก็ดีขึ้นแล้วเนาะ ผมเพิ่งจองของแถวแบบ แถวบ้านผมไปไม่ได้เชิงว่าแถวบ้านหรอกแต่ว่าเป็นแบบหมอที่เขาแนะนำมาว่าเออจัดกระดูกดีลองสักหน่อยนะครับผมสำหรับสายวัยรุ่นยี่สิบอัพทั้งหลายนะครับการทำงานของคุณ ช่วง สองสาม ปีพอคุณทำไป ร่างกายคุณก็จะแบบว่าฟ้องมาแล้ว ว่ามึงควรไปหาหมอนวด จริงๆนะมันเป็นเหมือนวัฏจักรไงไม่รู้อุ้ยเดี๋ยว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  เข้าไปลึกเกินว่ะเฮ้ยฆ่าได้ไหมได้ได้ได้สวยครับโอ้โหตอนแรกคิดว่าเหมือนจะไม่ได้นะเมื่อกี้โอ้เหมาห้าอีกแล้วว่ะโอ้โหแม่ง ทีมนี้ โคตรไว้ใจได้ ตอนแรกเมื่อกี้เหมือนเราเราจะเสียเปรียบนะแต่อยู่ดีก็กลับมาได้เปรียบเฉยเลยว่ะ เกมนั้นดันคลิปตรงนี้ไปเลยครับผม สวยสวยสวย ดันบนดนบนน่าจะดันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยิงผมว่ะ ยิงยิงยิง สวยโอเค จบไหมไม่จบด้วย <laughs> จริงๆด้วยว่ะไม่ไม่ยอมจบ ถ้าไม่จบโอเคไปดันล่างต่อแล้วได้อะ น่าจะดันได้นะถ้าไอ้พวกนั้นยื้อไว้ทันน่ะ โอ้เดี๋ยวแวน แวนเข้าไปตายฟรีเฉยเลยว่ะ ยิงยิงยิงเออแต่แต่ผมต้องถอยก่อนว่ะโอ้โห flicker มาก่อนเลย โหดจริงๆครับลูกพี่ skin นี้เสียอย่างเดียวนะไม่รู้ผมว่าเป็น Wisp ทุกตัวหรือเปล่านะแต่เวลาผมใส่ skin เนี่ยแล้วก็เห็นหน้าล็อบบี้ก่อนที่จะเลือกตัวละครเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบแอนิเมชันให้เราดูน้องไม่เห็นตัว ตัวที่น้องขี่เห็นแค่หน้าน้องครับมาดูตลกเดียถ้าใครลองเล่นก็ลองไปดูดูนะครับหน้าเมลครึ่งหนึ่งกันตลกที่ผายเลย เอเอา buff เอา buff แดงมา ชึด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  โอเคเดี๋ยวมูลามาแล้วนะครับผมต่อไปชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นในส่วนของตายเกิดนะแล้วก็ค่อยสลับกับพวก เดียวพวก Arctic Orb นะครับผม แต่จะแหบๆหน่อยนะครับช่วงนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะเพราะอากาศเปลี่ยนแล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าคลิปนี้ลงก็ผมเพิ่งดูบอลมาด้วยนะครับก็อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนะ พอนอนดึกทุกทีมันจะแบบว่าเหมือนกับ นอนนอนไม่พอไงพอนอนไม่พอแล้ว ภูมิแพ้ขึ้นก็ทรมานเลยเมื่อก่อนไม่เป็นนะเมื่อเป็นตอนช่วงที่แบบว่า เราเริ่มทำงานแล้วอะ เราจะแบบว่า ภูมิต้านทานไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆเด็กๆมันจะร่างกายมันจะดีอยู่แล้วครับแต่พอเริ่มทำงานแล้ว ร่างกายแม่ง drop ไปตามสภาพ <laughs> อะไรที่แบบว่าเคยทำได้ตอนนี้แบบโอ้โหไม่ไม่ไม่ฟิตเหมือนเมื่อก่อนเลย อันนี้เมื่อก่อนแม่งวิ่งวิ่งยังโอเคนะเดี๋ยวนี้วิ่งนิดหน่อยก็แม่งก็เหนื่อย <laughs> อ้วนนั่นแหละ ยิงครับยิงยิงยิงสวยสวยสวยได้ไหมได้ไหมนั่นนั่นฟอร์เรนจะตายแล้วจะตายแล้ว โอเคผมยิงไล่คาเฟนี่ไปก่อนนะสวยครับสวยครับ โอเคคาเฟนี่คาเฟนี่อื้อหือนิดเดียวเองจริงๆแต่ไม่ได้ได้นะได้นะโอ้โหไม่มีใครมาเมื่อกี้เสียดาย แวนเราไหวไหมนั่นน่ะเจอวีล่าข้างข้างบน เห็นนะผมทำเรื่อง <coughs> ดันนี้ไปเลยแล้วกันนะ กินน้ำไม่เยอะนะครับ เป็นภูมิภูมิภูมิแพ้ก็ดูแลสุขภาพกันหน่อย จุ๊บ ยิง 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 ยิงสิ คลิปรีบเข้าสิวะกูจะตายแล้ว เรียบร้อยตาย ทำอะไรกันวันนี้ <laughs> เดี๋ยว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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เหมือนกับเกมที่แล้ว ไม่เอาอย่างนี้ จะจบทั้งทีให้ผมอยู่ในเฟรมด้วยดิ โอ้โห ทุเรศมาก เดี๋ยวโดนป้อมสังหาร อ๋อ ใช่ โอเค บุรีรัมย์เจอกับทารอนครับผม อันนี้ที่อัปเดตในการแข่งนะครับ สำหรับรอบหน้า
An enemy has been defeated.
อ๋อ แมตช์ชิงชนะเลิศ แพ้ตกรอบ ชิงที่สิบสอง สิบสาม โอเคไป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  ตอนนี้ดันสามทางแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่แบบว่าจบสวยๆนะ ดูซิว่าจะเหมากระดานฝั่งนั้นได้หรือเปล่า ถ้าเริ่มท่าไม่ดีก็ยิงป้อมให้เสร็จๆไปเลยก็ได้ครับ เฮ้ยสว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 ย อยู่ข้างหลังยิงฟรีอย่างงี้ก็สบายสิ โอ้โห เฮ้ยได้ว่ะ แม่ทีมนี่แม่ง เออ คือแบบแน่จริงว่ะ ต่อให้เล่นมายังไงแม่งยังหาเรื่องเอาจนได้ โอเค สวยครับผม ดีเลยชนะนะจ๊ะ โอเค Victory นะจ๊ะ Singer Happy Golden Dragon นะสำหรับของ ไบโอ ไม่เป็นไรไม่เอา เอ็ม วี พี ได้แก่แวนนะครับ สามสิบสามจุดหก แล้วก็รับความเสียหายไป ยี่สิบจุดสอง นะ โอเค กดไลค์ให้ กดไหม กด ไม่กดเดี๋ยว แม่งยิง โอเค หนูวิฟได้ที่สองนะจ๊ะ เราตายไปหนึ่งแต่ว่าเขาฆ่าได้มากกว่านะ assist ก็ไม่ได้ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ หมายถึงว่า assist ก็ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องของสกอร์นะ แบบพอเป็นพวก carry พวกอะไรมันต้องยิงเยอะๆถึงจะได้ เอ็ม วี พี ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว skin ของตัว Snow Festival ของ Wisp นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะยังไงก็ฝากคลิปเหมือนเดิมนะครับผมจันทร์พุธศุกร์มาเจอกันได้นะครับทางช่องทางของ YouTube แล้วก็ TikTok ก่อนละกันช่วงนี้ Facebook ก็เงียบๆไปผมเอาไว้ไปแชร์คลิปอย่างเดียวช่วงนี้ โอเคครับผม ไงก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม see you ครับ